เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันอาทิตย์ที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินการเงินตอนนี้ควรสำรองเงินไว้จะต้องเอาเงินออกมาใช้เพราะตอนนี้ไม่ค่อยมีเงินลองพิจารณาดูว่าอะไรจำเป็นก็ต้องจ่ายไปก่อนของการงานการงานของคุณดวงมาฟ้าเปิดหากคุณปรารถนาสิ่งใดคุณก็จะสมหวังเกินความคาดหมายเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักคบหากันมานานมีโอกาสที่จะได้เจอเรื่องเซอร์ไพรส์เร็วๆนี้ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบเจอกับคนโปรไฟล์ดีเข้ามาให้คุณรู้จักสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินจะมีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องคุณมีความสุขมากๆแต่อย่าลืมเก็บออมเอาไว้ด้วยเรื่องของการงานช่วงนี้คุณจะเจองานเข้ามาให้คุณรับผิดชอบอย่างหนักหันไปทางไหนก็มีแต่งานยากงานหินอดทนไว้ทุกอย่างก็จะผ่านไปได้เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักดูเหมือนจะมีเรื่องราวที่ไม่สบายใจซ่อนอยู่ภายในถ้าไม่คุยกันให้เรียบร้อยตั้งแต่วันนี้รับรองว่ามีปัญหาแน่นอนส่วนคนโสดด้วยสภาพเศรษฐกิจแบบนี้คุณต้องขยันทำมาหากินจนไม่ได้สนใจเรื่องของความรักเลยสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินตอนนี้ช่วงเวลาแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัวเงินเก็บทองมีรายได้เข้ากระเป๋าแบบไม่ยั้งเรื่องของการงานเตรียมยิ้มรับความสุขความสมหวังเอาไว้ได้เลยเพราะสิ่งที่คุณตั้งใจมายาวนานจะประสบความสำเร็จเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักบรรยากาศอบอุ่นคุณและคนรักเอาใจใส่ซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักแบบไม่คาดคิดมาก่อนสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินยิ่งคุณทำงานมากเท่าไหร่คุณยิ่งพบกับความร่ำรวยมากขึ้นเรื่องของการงานในช่วงนี้คุณจะได้พบเจอกับภารกิจบางอย่างที่เข้ามาทดสอบความสามารถและฝีมือขอแค่คุณมั่นใจและสามารถทำด้วยตนเองรับรองว่าผ่านไปได้อย่างสบายเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักสถานการณ์ยังคงปกติไม่มีอะไรที่ต้องกังวลคนโสดยังคงเงียบๆอยู่ลองออกไปเจอเพื่อนฝูงบ้างก็ดีสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินมีเหตุต้องควักเงินออกจากกระเป๋าเพื่อใช้จ่ายไปกับเรื่องต่างๆแต่ก็ไม่ได้กระทบกับการเงินที่มีอยู่มากนักเรื่องของการงานตอนนี้หากตอนนี้คุณเคยฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆในเรื่องของการงานมาจังหวะนี้โชคจะเป็นของคุณแล้วเพราะทุกอย่างจะคลี่คลายและกลับมาง่ายดายแบบไม่เคยคิดฝันมาก่อนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักมีความสุขสบายไปทุกๆวัน รักและเคียงข้างกันเสมอไม่เปลี่ยนแปลง ส่วนคนโสดความรักมารอคุณอยู่ตรงหน้าแล้ว อย่าลืมคว้าเอาไว้สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน การเงินควรแบ่งสรรปันส่วนรายรับรายจ่ายให้ดีๆ อะไรที่ไม่จำเป็นก็ตัดทิ้งไปก่อน เรื่องของการงาน ตอนนี้มีวี่แววว่าจะเจองานหนักงานหินถาโถมเข้ามาใส่แบบไม่ทันตั้งตัว เมื่อรู้อย่างนี้แล้วควรตั้งสติประคับประคองทุกอย่างและพร้อมลุยต่อไป เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักคอยดูแลกันและกันเสมอ แม้ว่าจะไม่ได้หวานใส่กันเหมือนคู่อื่นๆ ก็ตาม ส่วนคนโสดยังไม่มีเกณฑ์พบเจอกับความรักในช่วงนี้สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงิน การเงินของคุณจะทำมาหากินในช่วงนี้ คุณก็จะมีเงินเข้ามาอย่างมหาศาลเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่น้ำขึ้นให้รีบตักเรื่องของการงานมีโอกาสต้องทำงานร่วมกับคนหมู่มาก ทีมงานคนเยอะมากมายวุ่นวายยิ่งทำก็ยิ่งมาก สุดท้ายแล้วทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักไม่จำเป็นต้องรีบร้อน ลองเปิดใจศึกษากันไปนานๆก่อน ส่วนคนโสดมีแนวโน้มว่าจะได้เจอคนใหม่ๆ เข้ามาทำความรู้จัก แต่คุณก็ยังไม่หายเศร้าจากเรื่องราวเก่าๆที่ผ่านไปแล้ว ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ